รี๊ดสนั่น โฟร์ ศกลรัตน์ตัวแทนแฟนๆกล่าวความในใจย้อนวันวานวัยเรียนในคอนเสิร์ต D สอง B Eternity Concert สองพันยี่สิบสาม ของ แดนวรเวชบีมกวี และการปรากฏตัวของ บิ๊ก D สอง B สิ้นสุดการรอคอยกับคอนเสิร์ตที่หลายต่างเฝ้ารอการกลับมาร่วมตัวอีกครั้งของบอยแบนด์ชื่อดังสายตำนาน D สอง B ในคอนเสิร์ต D สอง B Eternity Concert สองพันยี่สิบสาม เพราะนอกจากแดนวรเวชและบีมกวี ยังเป็นครั้งแรกในรอบกว่า ยี่สิบสอง ปีกับการปรากฏตัวของบิ๊กปานรวัฒน์หรือบิ๊ก D สอง B มากกว่าการปรากฏตัวครั้งแรกของใจละลายบิ๊ก D สอง B ในรอบ ยี่สิบสอง ปีแล้วยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่าง โฟร์ ศกลรัตน์ที่กระโดดมาร่วมร้องเพลง ใจละลาย และ We Will Love You ของโฟมดร่วมกับแดนวรเวชและบีมกวี นับได้ว่าเป็นภาพระดับตำนานที่หลายคนต่างรอคอยไม่ใช่น้อย นอกจากร่วมแสดงโชว์แล้ว โฟร์ ศกลรัตน์เล่าย้อนวันวานสมัยวัยเด็กที่ทำเอาแฟนๆ กรี๊ดเกือบทั้งฮอลตอนเลิกเรียนไม่ได้มารอแม่มารับนะคะ ใจจดใจจ่อจะมารอซื้อรูปถ่าย D สอง B รูปละ สามบาท ห้าบาท ใครเคยซื้อบ้างคะ ดีใจจังเลยมีเพื่อนซื้อเพื่อมาเก็บใจสวากระเป๋าสตางค์เงินทุกบาททุกสตางค์ที่แม่ให้มาแม่ไม่ต้องเสียใจนะหนูมีรูปผู้ชายเต็มบ้านไปหมดเลยตั้งแต่เด็กๆเลยเรื่องรูปยังไม่พีคเท่าไหร่เอารูปไว้ใต้หมอนมีใครเคยทำไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้กล่องเหล็กมันคือกำลังใจของเราเวลาเรียนหนังสือเป็นกำลังใจทำให้ตื่นเช้าขึ้นมาอยากไปโรงเรียน แล้วพวกกุญแจมีไหมคะ ถามหน่อยเป็นรูป D สอง B ทั้งสามคนเลยไหมคะ อันนี้ต้องต่างจากฉันละ ใครแขวนเฉพาะรูปพี่บิ๊กของเสียงกรี๊ดหน่อยคะ เรียกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านแห่งยุค D สอง B และแดนบีมแบบสุดๆ